ค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้พบกับอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ All New Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง High Rider เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สีขาวให้นะคะ ผู้ชมคะสำหรับ Ford คันนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะอยู่แล้วนะคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะที่เกาะถนนหนึบนะคะแล้วก็ดีไซน์หรูหราดีไซน์แบบโอ้โหยกระดับคันนี้ตอบโจทย์ค่ะผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพรอบคันเป็นสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะผู้ชมคะด้วยดีไซน์ด้วยเอกลักษณ์นะคะ และด้วยสมรรถนะนะคะโอ้โหคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะคะ ว่าภายในจะดีขนาดไหนนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ ภายในโอ้โหกว้างขวางมากๆนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะ จอเป็นจอ สิบสอง นิ้วนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โหถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมราคานะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหถือว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับทางเต็นท์ของเรานะคะ ก่อนออกนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะคะ และเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจช่องทางได้ต่อด้านล่างคลิปนะคะ คุณผู้ชมรีบมานะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาดีเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบมานะคะ เดี๋ยวไอจัดให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ